Apple iPad mini ห้า นะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับการเปิดจำหน่ายในประเทศไทย เพียงพอไหมสำหรับการใช้งานในทุกวันนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้รองรับปากกาแบบนี้ มาฟังกันในรีวิวนี้จากผมนพนิตจาก AppDisqus ครับ ก็เรียกว่า Apple ปล่อย iPad mini ห้า มาในหน้าตาเดิมเลยนะ ต้องเรียกว่าโคตรขัดใจคนรอเลยอะรอมากว่า สอง ปี พี่ Apple เล่นเข็นรุ่นใหม่ออกมาใน body เดิม หน้าตาเดิมเหมือนกันเด๊ะกับตัวก่อนเลย ซึ่งในวันนี้ต้องบอกว่าไอ้การออกแบบแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ไอ้ Apple iPad mini ห้า เนี่ย ต้องเรียกว่ามันมีดีที่ภายในครับ เพราะมันจัดมาให้เกือบเต็มนะฮะที่ต้องบอกที่ต้องบอกว่าภายในจัดเกือบเต็มเนี่ย เพราะว่า iPad mini ห้า เนี่ย มันได้เทคโนโลยีที่ใหม่ครับ แต่ไม่ได้ใหม่ที่สุดของ Apple เท่านั้นเองนะครับ ก็มาดูกันว่า iPad mini ห้า มีอะไรให้เราบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่ารุ่นที่ผมนำมารีวิวเนี่ย เป็นเครื่องรุ่น หกสิบสี่ กิกะไบต์ ซึ่งรองรับเพียง Wi-Fi นะฮะ อันนี้ผมได้มาจาก Apple Store ฉะนั้นก็จะเป็นรุ่นเพียงรุ่น Wi-Fi เท่านั้น รุ่นหน่วยความจำที่ได้มาคือ หกสิบสี่ กิกะไบต์ สำหรับผมเนี่ยมันเพียงพอแล้วนะครับ จริงมันมี หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็โดดไปที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เลย ก็แล้วแต่คนที่ต้องการนะฮะ ห่างกันประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าจากการใช้งานของผมเนี่ย ผมใช้หลาย device ฉะนั้นเนี่ย หกสิบสี่ กิกะไบต์ เนี่ยเพียงพอแน่นอนนะครับ แล้วก็เปิดราคาออกมาเนี่ยไม่แพงตัว หกสิบสี่ กิกะไบต์ รุ่น Wi-Fi เนี่ยขายกันแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่ได้คือเครื่อง iPad mini ห้า เป็นแท็บเล็ตระบบ iOS หน้าจอกว้าง เจ็ดจุดเก้า นิ้วครับ ความละเอียดค่อนข้างดีนะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสี่สิบแปด พิกเซลนะครับ บวก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก พิกเซล หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบหก พิกเซลต่อนิ้วนะฮะ ทาง เอ่อ ต้องเรียกว่าทาง Apple เนี่ยเขากำหนดเวลาเขากำหนดหน้าจอเนี่ย ส่วนใหญ่สังเกตจะไม่ต่ำกว่า สามร้อย พี พี ไอ หรือพิกเซลต่อนิ้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิน สามร้อย พี พี ไอ เนี่ย เวลาเรามองด้วยตาเปล่า เราจะรู้สึก รู้สึกว่ามันคมชัดเพียงพอนะครับ สำหรับตัวเนี้ย เวลาใช้งานจริงก็ผมก็ต้องบอกว่าความคมชัดมันพอประมาณนะ แต่หน้าจอมันสวยนะฮะ ก็เป็นจอ แอล อี ดี ตามสไตล์ของ Apple ความพิเศษของเจ้าตัวนี้ก็คือมันเป็นหน้าจอที่รองรับ Apple Pencil หรือปากกาเขียนหน้าจอของ Apple นั่นเองครับ มันเขียนได้แล้วนะฮะสำหรับ iPad mini ตัวนี้ แต่มันไปไม่สุดนะฮะ เพราะว่า Apple เนี่ยค่อนข้างใจร้ายนะครับ ออก Apple Pencil สอง มาแล้วที่รองรับการชาร์จไร้สาย จากขอบเครื่องเหมือน iPad ตัว iPad เอ่อ iPad Pro ก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าพอมารุ่นนี้ครับ รุ่นใหม่กว่า iPad mini พอมา mini มั้ง ก็เลยลดให้ไปใช้ตัว Apple Pencil รุ่นแรกนะครับ ซึ่งเวลาชาร์จต้องถอดตูดปากกามาเสียบตูดแท็บเล็ต มันก็จะตลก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 หน่อยนะฮะ แต่คุณสมบัติในการใช้ปากกาเนี่ยต้องบอกว่า ใครมี Apple Pencil รุ่นเก่าก็สบายไปไม่ต้องซื้อใหม่ แต่ถ้าเกิดใครมีใช้ iPad Pro รุ่นใหม่รุ่นใหม่ที่ใช้ Apple Pencil รุ่นที่สองเนี่ย และต้องการใช้งานปากกาสลับกับอุปกรณ์ตัวนี้คุณซื้อสองด้ามสองด้ามได้เลยครับ เพราะมันใช้กันไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมว่ามันก็จะออกกักๆหน่อยนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าเอ่อใครมีปากการุ่นไหน แต่เกิดยังไม่มี ผมจะบอกว่า Apple Pencil เอ่อบน iPad mini เนี่ยคุณสมบัติเนี่ย เทียบเท่ากับตัว iPad หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่ผมลองใช้เลยนะ การวาดรูปการตอบสนองเนี่ยต้องเรียกว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะ คุณเชอรี่โคล่าครับนำไปทดสอบการวาดภาพนี่ฮะ อย่างสวยเลยนะครับ Iron Man นะฮะ ก็เรียกว่าวาดออกมาเป็นโทนี่สตาร์กมากๆ มองชัดเลยนะฮะแสงเงาการลงสีการน้ำหนักรองรับนะฮะแล้วก็มุมองศาของปากกากับการตอบสนองของหน้าจอเนี่ยไม่มีบกพร่องนะครับ ก็ให้คะแนนเต็มเช่นเดิมนะฮะสามารถใช้งานไม่ต่างกับรุ่นใหญ่เลย แต่ว่าเล็กกว่านะครับ ข้อเสียของเจ้าตัวนี้ก็คือเรื่องของขอบเครื่องเชนมันใหญ่มากนะครับ แต่กับบางคนเนี่ยเขากลับชอบนะเขาบอกว่ามันมีพื้นที่ในการจับถนัดมือนะฮะไม่โดนไม่อะไรเลย แต่สำหรับผมมองว่าไอ้ซ้ายขวาไม่มีปัญหานะ ที่ผมรู้สึกใหญ่มันคือบนและล่างครับ มันหนาจริงๆนะบนล่างแล้วไม่ไม่ค่อยได้ถือหรอก เพราะว่า มันเป็นที่วางปุ่มโฮมกับกล้อง นะครับ เจ้าตัวเนี้ย เนื้อที่บนและล่างเนี่ยเหลือเยอะมากนะครับ เหลือเหลือเกือบเกือบนิ้ว <laughs> ใหญ่มากนะครับ แต่อันนี้เซอร์ไพรส์เลยคือลำโพงนะฮะไอ iPad iPad mini เนี่ยไอ iPad mini เนี่ย จะบอกว่าลำโพงเห็นมันจิ๋วๆแบบบางๆแบบเนี้ยแต่เสียงมันอะสุดยอดเลยนะ เวลาใครใช้ดูหนังฟังเพลงเนี่ย ผมบอกว่า ไม่ต้องไปต่อลำโพงบลูทูธภายนอกเลยนะ เพราะว่าคุณสมบัติคุณภาพของเสียงมันเน่ยเพียงพอกับลำโพงบลูทูธตัวเล็กๆตัวหนึ่งเลย อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่ามันแน่นมันมีเนื้อเสียง เสียงออกมามีพลังและเสียงดังพอประมาณ ฟังเพลงในห้องดูหนังในห้องไม่ต้องต่อลำโพงเลยครับ ตัวนี้เปิดลำโพงสด สุดๆครับเสียงดีมาก พอร์ตชาร์จนะฮะยังคงใช้เป็น Lightning Port แต่ตัวนี้ยังมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย เครื่องบางครับตัวนี้ หกจุดหนึ่ง มิล บางเฉียบเลย เล็กและก็เบาครับ สามร้อย มิลลิกรัม iPad mini เนี่ยข้อดีของมันคือเรื่องของขนาดเนี่ยแหละ คนชอบเพราะว่าขนาดมันเล็ก รอก็เพราะขนาดมันเล็ก ถ้าเกิดขนาดมันเท่าเดิมแต่จอมันใหญ่ได้ได้อีกกว่านี้อีกหน่อย ผมว่า perfect นะครับเจ้าตัวนี้ สำหรับ iPad mini ห้า นะครับ รองรับการสแกนลายนิ้วมือนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าอุปกรณ์ภายในกล่องไม่มีเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมครับ เปิดมาก็มีแค่ที่ชาร์จ แล้วก็สาย Data ที่เป็น Lightning มาให้เท่านั้นเองนะครับ สรุปตัวเครื่องภายนอกนะฮะบางเบาครับ จอสวยอยู่นะครับ จอแบบเดิม เครื่องแบบเดิมนะลำโพงดีนะครับ แล้วก็พัฒนาเด่นๆ คือเรื่องของหน้าจอมันรองรับปากกาแล้วนั่นเองนะครับทำให้การใช้งานของมันเนี่ยแตกต่างกับรุ่นที่ สี่ มหาศาลเลยก็คือเรื่องของการใช้ Apple Pencil นั่นเองนะครับ นี่คือจุดเด่นจุดแรกของมันเลยสำหรับ Apple iPad mini ห้า เหมาะที่เอ่อที่ใครจะมองหา iPad เครื่องเล็กสำหรับการวาดภาพหรือการจดจดโน้ตโน้ตนะฮะตัวนี้พกพาง่ายและรองรับปากกาแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพ iPad mini แม้จะชื่อ mini นะฮะ แต่ Apple ไม่เคยปล่อยให้ iPad มันด้อยเรื่องประสิทธิภาพเลยนะ สังเกตนะฮะ แต่ละตัวจะ Pro จะ Air จะ mini แรงหมดครับ รุ่นใหม่ออกมาแรงมากนะฮะ ไอ้เจ้า iPad mini ห้า นี่ก็เหมือนกันครับ มันมาพร้อมกับ เอ สิบสอง Bionic เป็นชิป ซี พี ยู หกสิบสี่ บิตนะฮะ ผลลัพธ์ประสิทธิภาพการใช้งานนี่สูงสุดเลย เวลาใช้งานนี่ลื่นปืดเลย สมเป็น iPad เลยนะครับ iPad เนี่ยเวลาคนใช้นานๆจะติดตรงเรื่องของประสิทธิภาพมันเนี่ยแหละ เล่นเกม ดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้ lag แทบไม่มีครับ ประสิทธิภาพมันสูงกว่าตัวโทรศัพท์หรือ iPhone ซะอีกนะฮะ เวลาเล่นเกมหรืออะไรเนี่ยสุดๆนะฮะ การตอบสนองความลื่นไหล การทัชน้ำมา การเล่นเกม frame rate สูงๆ หรือเกมที่มีกราฟิกสูงๆเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยครับ ลื่นปืดเลยนะฮะ ตัวนี้ มาพร้อมกับ iOS สิบสองจุดสอง นะ ณ วันเนี้ยที่มันเปิดจำหน่ายนะฮะ อัปเดตได้ล่าสุดก็คือ สิบสองจุดสอง ฟังก์ชันต่างๆ การแบ่งหน้าจอนะครับ การทำงานแบบ Multitasking นะฮะ ไม่มีปัญหาเลย ลื่นหมดเลยนะครับสำหรับ iPad mini ห้า อันนี้การันตีเรื่องของคุณภาพเลยครับ ทดสอบการใช้งานนะฮะ กับเรื่องของแบตเตอรี่ บางๆแบบนี้ผมไม่รู้ว่าแบตข้างในมันเท่าไหร่ ผมหาข้อมูลไม่เจอนะ แต่ดูหนัง ผมดูหนังซีรีส์เนี่ยได้ประมาณ หก ตอนติดๆกันนะครับ แบตไม่หมดนะฮะ แบตแค่เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยผมคร่าวๆให้เลยว่ามันสามารถใช้งานได้ ต่อเนื่องแบบเปิดหน้าจอเลยนะ อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลย สิบ ชั่วโมงนี่ทั้งวันนะ ยิ่งถ้าเกิดไม่ได้เปิดหน้าจอตลอดนี่ถึงกลางคืนครับ แบตอึดมาก มันอึดทุกรุ่นนะฮะ iPad mini ก็อึดนะครับ ตัวนี้ผมว่าเรื่องของแบตเตอรี่ดีครับ ประสิทธิภาพยังสุดยอดเหมือนเดิมครับ องค์ประกอบของ iPad ภายนอก เอ่อ ภายนอกมันจะดูเก่าหน่อย นั่นคือข้อเสียเดียวนะครับ เครื่องขอบหนาหน้าจอเล็กนะฮะ เมื่อเทียบกับขนาดเครื่อง แต่การใช้งานประสิทธิภาพภายใน ให้หวังได้ในระดับสูงสุดอย่างที่ต้องการเลยครับ ตัวนี้ให้ได้ครับ ในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะฮะ ตัวนี้กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซลนะครับ อาจจะคล้ายๆกับตัว iPad mini สี่ แต่ กล้องหน้าตอนนี้อัพขึ้นมาเป็น เจ็ด ล้านพิกเซลแล้วนะครับ อัพขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ คุณภาพของกล้องเนี่ย ถ้าเกิดนับในเชิงของไอเป็นแท็บเล็ตเนี่ย iPad ก็ทั่วๆไปครับ เป็นกล้องที่ดีในเชิงของแท็บเล็ต แต่อย่าไปเทียบสมาร์ทโฟนนะฮะ โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนที่เด่นเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ย อุปกรณ์หน้าจอใหญ่เนี่ยตามไม่ทันแล้วนะ iPad จริงจะบอกว่า Apple ก็ไม่ได้เด่นเรื่องกล้องสักเท่าไหร่ ยิ่ง iPad ก็ไม่ได้ใส่เทคโนโลยีอะไรที่มันล้ำยุคไปกว่า iPhone มานะ ฉะนั้นเนี่ยแสงกลางวันอ่ะพอได้นะครับ กลางคืนก็น้อยเยอะหน่อยนะฮะ แต่ว่าเวลาแสงแดดดีๆอย่างเงี้ย ถ่ายภาพสีสันหรือการโฟกัสเนี่ยก็ยังไวนะครับ เรื่องกล้องเนี่ยเน้นในเรื่องของกล้องหน้าเวลาเอามา FaceTime หรือวิดีโอคอลซะมากกว่านะครับ คุณภาพกล้องหลังเอาไว้ถ่ายเพลินๆนะครับ ก็ง่ายๆนะสำหรับ iPad mini ไม่ต้องรีวิวอะไรมาก เพราะจริงๆตัวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะฮะ ทรงเดิมหน้าตาเดิมนะครับ ขอบจอใหญ่นะ ต้องบอกว่าใหญ่นะ ซ้ายขวารับได้แต่บนล่างเนี่ยใหญ่มากนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพสูงสูงเลยไม่ต้องห่วงเลยนะ ไม่ต้องห่วงกับคำว่ามินิเลยนะ หวังได้เลยว่ามันยอดเยี่ยมครับ และที่สำคัญเป็น iPad mini ที่รองรับ Apple Pencil อันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับ เหมือนจะเล็กแต่ครบนะ Apple Pencil ใช้ได้ประสิทธิภาพสูง แบตอึดและลำโพงดีมากครับ แบตเตอรี่ดี ลำโพงดี ดูหนังฟังเพลงเพลิน วาดภาพได้ ราคาไม่แพงนะครับ ก็เรียกว่ายังคงสุดยอดในเชิงของแท็บเล็ตเช่นเดิมนะฮะสำหรับตัว iPad mini ไฟว์ นะครับ ตัวนี้ผมชอบนะ ผมเป็นคนพกอุปกรณ์ iOS เป็นหลักอยู่หนึ่งเครื่องเสมอก็คือ iPad นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad รุ่นไหนก็ตาม แต่ชอบมินิ เวลามินิรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยต้องพกนะครับ เพราะมันพกง่าย ถือง่าย ใส่อะไรก็ง่าย ไม่ชอบใส่เคสด้วยเพราะมันบางดีนะครับ ตัวเนี้ยผมชอบประทับใจครับ ผมให้เลยนะ แปดสิบเจ็ด คะแนนเต็มร้อยครับ อันนี้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ตัดคะแนนไปเล็กน้อยก็ตรงเรื่องของเอ่อการออกแบบมากกว่านะครับ งานประกอบดีวัสดุไม่ได้ขี้เหร่อยู่แล้ว iPad วัสดุแบบนี้ดู material แบบนี้นะฮะ แต่การออกแบบน่าจะพัฒนาหน่อยนะขัดใจขัดใจ อันนี้ขัดใจเรื่องการออกแบบอย่างเดียวนะครับ แปดสิบเจ็ด คะแนนครับ ยอดเยี่ยมครับ ตัวนี้รับประกันว่าแรงจริงนะฮะ เสียงดีจริง แล้วก็คุ้มค่าจริงครับ ก็เดี๋ยวเจอกันรีวิวหน้าดีกว่านะครับ ชิวๆกับทาง AppDisqus และผมนพนิชครับ สวัสดีครับ